สวัสดีนักศึกษาทุกท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ลดาภาร่มภูชัยพฤกษ์นะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 0019107 ทักษะสารสนเทศในศตวรรษที่ 21 เพื่อชีวิตและอาชีพ ในโครงการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรในอนาคตหลักสูตรตอบสนองการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม กิจกรรมการพัฒนาหลักสูตรด้วยแนวคิดกระบวนการ Massive Open Online Course หรือ MOOCs คณะวิทยาการจัดการ โดยในบทเรียนนี้เป็นบทที่ 3 เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลกับการประยุกต์ใช้งานในปัจจุบัน จะแบ่งออกเป็น 15 ตอน และในวิดีโอนี้อาจารย์จะนำเสนอในตอนที่ 13 เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์และวิศวกรรมตอนที่ 4 นะคะ สำหรับหัวข้อนี้อาจารย์จะนำเสนอเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรม คอมพิวเตอร์สามารถจะทำงานในด้านวิศวกรรมได้ตั้งแต่ขั้นตอนการลอกเขียนแบบจนกระทั่งถึงการออกแบบโครงสร้างของสถาปัตยกรรมต่างๆ ตลอดจนช่วยคำนวณโครงสร้างช่วยในการวางแผนและควบคุมการสร้าง โดยสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบหรือจำลองสภาวะการต่างๆ เช่น การรับแรงสั่นสะเทือนของอาคารเมื่อเกิดแผ่นดินไหว คอมพิวเตอร์จะคำนวณและแสดงภาพสถานการณ์ใกล้เคียงความจริงรวมทั้งการใช้ควบคุมและติดตามความก้าวหน้าของโครงการต่างๆ เช่น คนงานเครื่องมือผลการทำงาน ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรม 1. ด้านการออกแบบและวิเคราะห์หรือ Computer Aided Design หรือ CAD เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้นักออกแบบสามารถสร้างแบบจำลองสินค้าในโปรแกรมช่วยให้งานออกแบบเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและเพิ่มความแม่นยำในการออกแบบ 2. Computer Aided Manufacturing หรือ CAM เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การผลิตสินค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้ CAM ช่วยปรับปรุงกระบวนการผลิตด้วยการแปลงแบบจาก CAD เป็นส่วนประกอบที่สามารถผลิตได้จริง 3. Computer Aided Engineering หรือ CAE เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้วิศวกรวิเคราะห์และออกแบบสินค้าด้วยการใช้โปรแกรม CAE ช่วยให้งานวิเคราะห์และการทดสอบเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีความแม่นยำ ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรมกับงานออกแบบโครงสร้างของสถาปัตยกรรมต่างๆ ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรมในการใช้โปรแกรมวิเคราะห์และออกแบบโครงสร้างเสาคานเหล็กโครงร่างรูปพรรณรีดร้อน ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรมในการจำลองสถานการณ์ ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรมในการควบคุมและจัดการระบบไฟและน้ำภายในอาคารคอนโดด้วย Smart Buildings Monitor เป็นต้น ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรม 1. ด้านการควบคุมกระบวนการอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีระบบสั่งการคอมพิวเตอร์หรือ CNC การควบคุมกระบวนการอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีระบบสั่งการคอมพิวเตอร์เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการผลิตและสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง โดยใช้เทคโนโลยี CNC เพื่อควบคุมเครื่องจักรและเครื่องมือในการผลิตเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความแม่นยำมากขึ้น 2. ด้านการออกแบบงานด้วย Augmented Reality หรือ AR ในวิศวกรรม การใช้ AR ในงานวิศวกรรมช่วยในการออกแบบและวิเคราะห์โครงสร้างและระบบการสร้างโดยใช้ภาพประกอบที่เพิ่มเติมเข้าไปในภาพจริงหรือการใช้ AR ช่วยในการแก้ไขโครงสร้างและระบบการสร้างโดยใช้ภาพประกอบที่เพิ่มเติมเข้าไปในภาพจริง เพื่อช่วยในการหาสาเหตุของปัญหาและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานวิศวกรรม Artificial Intelligence หรือ AI ในอุตสาหกรรม เป็นเทคโนโลยีที่สามารถจำลองและจัดการกับข้อมูลได้อย่างประณีต ซึ่งทำให้มีการใช้งานและการประมวลผลข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับปรุงตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ AI ในอุตสาหกรรม ได้แก่ 1. การผลิตและการจัดการโรงงาน โดยสามารถนำ AI ไปช่วยในกระบวนการผลิตและการจัดการโรงงานได้หลากหลายด้านเช่น การใช้ระบบรถยนต์อัตโนมัติในการขนส่งวัตถุดิบ การใช้หุ่นยนต์ในกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มความเร็วและความแม่นยำในการทำงาน รวมถึงการใช้ AI ในการจัดการคลังสินค้าและสต็อกสินค้าเพื่อความสะดวกและประสิทธิภาพในการจัดการ 2. การสร้างและพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยสามารถนำ AI มาใช้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการช่วยในกระบวนการสร้างและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยการใช้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อวิเคราะห์และสร้างแบบจำลองทดลองหรือ Prototype ที่มีความแม่นยำและประสิทธิภาพสูง ทำให้สามารถลดเวลาและค่าใช้จ่ายในกระบวนการวิจัยและพัฒนาได้ 3. การบริการลูกค้า โดยสามารถนำ AI มาช่วยในการปรับปรุงคุณภาพการบริการลูกค้าได้โดยใช้แชทบอทหรือระบบที่สามารถตอบคำถามและให้คำแนะนำต่างๆ ให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้สามารถลดเวลาในการตอบสนองและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ เป็นต้น โดยในคลิปวิดีโอถัดไป เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลกับงานแพทย์ แล้วพบกันในวิดีโอคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ